สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยม REVO Thai League สองพันยี่สิบเอ็ด-สองพันยี่สิบสอง ประจำสัปดาห์ที่ เจ็ด มาในระบบ สาม สี่ สาม จะมีใครติดกันบ้างในสัปดาห์นี้ไปรับชมกันเลยครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตู ประสิทธิ์ ผดุงโชค นายด่านจากโปลิศเทโร วัย สามสิบแปด ปี ตอบแทนความไว้วางใจจากโค้ชอ้น ด้วยการเซฟช่วยทีมไปถึง เจ็ด ครั้งตลอดทั้งเกม และเก็บคลีนชีทได้เป็นนัดที่สองติดต่อกัน กองหลังฝั่งขวา เรนาโต เคริต จากชลบุรี เอฟซี ปราการหลังชาวโครเอเชีย นอกจากจะเป็นกำลังสำคัญในแนวรับของฉลามชลแล้ว เขายังเป็นผู้ที่ขึ้นไปโขกประตูชัย พาทีมเก็บสามแต้มในบ้านได้สำเร็จ กองหลังตัวกลาง เรบิน ซูลากา จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กองหลังชาวอิรักได้ใจสาวกสายฟ้าไปเต็มๆ เมื่อฝืนลงเล่นช่วยทีมในสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ แต่ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งเต็ม เก้าสิบ นาที ให้ทีมเก็บสามแต้มได้สำเร็จ กองหลังฝั่งซ้าย เอเวอร์ตัน กอนซาเวส ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด กองหลังกัปตันทีมชาวบราซิลยังทำหน้าที่ได้แข็งแกร่งตลอดทั้งเกม และเป็นส่วนสำคัญช่วยทีมบุกไปชนะทัพนครราชสีมาถึงถิ่น ศูนย์ประตูต่อสอง และคว้าชัยเป็นนัดที่สามติดต่อกัน ปีกซ้าย วันชัยจารุนงคาร โปลิศเทโร ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ทำหนึ่งประตู พาทีมเก็บสามแต้มถึงถิ่นลีโอสเตเดียม และเป็นจุดสำคัญแห่งชัยชนะของทีมมังกรโล่เงิน ปีกขวา สตีเว่นลองจิว ราชบุรีมิตรผล เอฟซี ปั่นป่วนแนวรับเชียงใหม่ยูไนเต็ดได้ตลอดทั้งเกม แถมยังทำไปอีกหนึ่งประตูพาทีมเก็บสามแต้มในบ้านได้สำเร็จ กองกลาง สรวัตรเดชมิตร ราชบุรีมิตรผล เอฟซี มิดฟิลด์อินดี้วัย สามสิบสอง ปี แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างสุดยอดด้วยการจ่ายบอลสั้นบอลยาว เป็นคนคอยคุมจังหวะเกม และมีส่วนสำคัญช่วยพาทีมปลดล็อกคว้าชัยชนะแรกในรอบ ห้า เกมได้สำเร็จ กองกลาง พิธิวัฒน์สุจิธรรมกุล สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด มิดฟิลด์กัปตันทีมออกบอลได้อย่างแม่นยำแข็งแกร่ง มีส่วนสำคัญพาทีมบุกชนะหนองบัวพิชยะถึงถิ่น สองประตูต่อหนึ่ง กองหน้า ซาดอร์ มีซาเยฟ เมืองทองยูไนเต็ด กองกลางชาวอุซเบกิสถาน ลงมาเป็นซุปเปอร์ซับให้ทีม ช่วงต้นครึ่งหลังทำคนเดียวสองประตู ช่วยทีมเปิดบ้านชนะ ทัพจงอางพยอง สามประตูต่อกองหน้า วานเดอร์หลุย ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ทันทีที่หายเจ็บกลับมาแนวรุกชาวแซมบ้าก็แสดงฝีเท้าให้ทุกคนได้เห็นด้วยการยิงไปหนึ่งประตูและทำไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ให้ทีมบุกชนะทัพสวาทแคทถึงถิ่น ศูนย์ประตูต่อสอง กองหน้าสุภชัยใจเด็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กองหน้าทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสอง ปี กลับสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งในซีซั่นนี้ ในเกมล่าสุดที่ผ่านมาเจ้าตัวทำไปหนึ่งประตูและทำไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ พาทีมเก็บสามแต้มถึงถิ่นแพทสเตเดียมได้สำเร็จโค้ช รังสรรค์ วิวัฒน์ชัยโชค หัวหน้าผู้ฝึกสอนโปลิศเทโร กุนซือหนุ่มวัย สี่สิบสอง ปี ยึดผู้เล่นตัวหลักจากสัปดาห์ที่ผ่านมาลงสู้กับแชมป์เก่า บี จี ปทุมยูไนเต็ด ก่อนบุกเซอร์ไพรส์ด้วยการถล่มเดอะแรบบิท ศูนย์ประตูต่อสาม คว้าชัยสองเกมติดต่อกัน และนี่คือชัยชนะครั้งแรกในรอบ แปด ปีของโค้ชอ้นรังสรรค์ วิวัฒน์ชัยโชค ที่มีเหนือ บี จี ปทุมยูไนเต็ด